ภาษาโคราช
สวัสดีค่ะ คอยอยู่ที่ เขาจะมาเดินกำจัดลูกน้ำยุงลายค่ะ แค่นี้
แม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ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 
ไป เห็นโคราช เอาไปฉายซอง
หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ
ไหวไป
หนูรักแม่ค่ะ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 
มีไหม ไม่มีหรอก
ไม่มี
ค่ะไป อ้าวถ่ายก่อน มอง ไม่เจอลูกน้ำ
ไม่เจอลูกน้ำค่ะ
ไปไหน
จ๋า จ๋า นี่ใส่อะไร
ใส่อดีต ใส่น้ำ ป้องกันลูกน้ำยุงลายค่ะ
แม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะแม่ค่ะ แม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ
อยากกัดเม็ด
หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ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 
ตอนนี้เลย น้องเกณฑ์ซองเลยน้องเกณฑ์ซอง
มาลูก ตักขึ้นมาลูกมีไหม ลูก เอาลงไปลูกเอาลงไปตักขึ้น
ชอบฟังครับแป๊ก นี่คือทรายอเมดที่ใส่จับ
หนูรัก
อันนี้คือ
ลูกน้ำ
แม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ
ทรายอเมดนะคะ ที่ใส่กำจัดลูกน้ำ
หนูรักแม่ค่ะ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 
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ไม่รู้เลยมันไม่โทรมาหาเลยดิ
มีปลา
เขาไปนั่งเล่านั่งเล่ามันก็ไม่ได้ฟังมันไม่ทีหรอก
มีปลาลูก
หนามันลบแล้วมันก็ชอบ
ปลาหางนกยูงมันกินลูกน้ำยุงลาย
มัน หนีกันแล้วมันก็กลับมาแล้วมันก็ไม่อยู่น่ะเป็นที่ไหน
กินเป็นอาหาร อาหารของปลา
หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ
ของ
หนูรักแม่ค่ะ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 
นั่นน่ะเห็นไหมเห็นเลยเห็นตัวไหม
เห็นแล้ว
น้องเกมเห็นหรือเปล่าอ่ะ
เห็นมันยิกยิก
เดี๋ยวลุงจะตัดให้ดู
นี่ไงเจอตัวเป็นๆเลย
นั่นเห็นไหม
มันยุกยิกยุกยิก
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม ตัวมัน
โหเยอะ
มีตรงนี้ด้วย เห็นไหมมันยังไงติดขึ้นมาแล้ว
หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ
ไป
ไปค่ะ
เอาเลย
หนูรักแม่ค่ะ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 
หนาวกันว่าติดแล้วเนาะ
มาน้อยมานี่มาเร็วๆปูมาหาคุณครู มาเร็วๆ ตักมันดูให้เกม
หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ
ใส่ไปไว้เกมนู่นดิ ยืมของเขา
หนูรักแม่ค่ะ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 
เขียดไหน ไฟส่องบึงบัว
โอ้ไม่มีหรอกนี่ไม่มี
มันก็เข้าไป
ใส่ไว้ไม่เหลือนะ
มาเอานะคุณนั่นดาตัวนั้นน่ะมา
คนนี้กระเทยนะคะไม่ใช่ผู้หญิงหรอก
หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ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 
ไหนครับ อย่างนี้นะ มันก็ลูกน้ำ หรือจะมีลูกเขียดอยู่ในนี่ มาเพาะไว้
หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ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 
เดินไปเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยว ตังอ่ะตัง
ซื้อเยอะนะต้อง3-4 ลังพอนะลูกนะ
ตรงนี้มีน้ำตรงนี้มีน้ำ
เออมีน้ำอยู่มีอยู่เนาะ เพราะว่า น้ำมัน แต่ถ้าฝนตกมาเป็นอยู่
หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ
ป้าเลยปลาดุก
หนูรักแม่ค่ะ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 
ล้วงเอาเอง ต้องมีด้วย
หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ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 
ขอขอบคุณอสมของบ้านหนองบัวตะเกียดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าไปยังไงกันเนาะ เราจะว่า บ้านก็ไม่ทำงาน บ้าน ถ้ามันขยันก็ต้องทำงาน
หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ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 
เมียวเมียวหาเมียวดิ
หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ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  หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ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 
ผัดซีอิ๊วสองกล่องซีอิ๊วหมูอะไร ซีอิ๊วหมูสองกล่องค่ะกลับบ้านแล้วก็ ข้าวกะเพราหมูกรอบไม่ต้องเผ็ดมากนะ
หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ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  หนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะหนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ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 
แสดงน้ำอะไร มะนาว
กินออก ไอพี่กินทำไมอะ